สวัสดีค่ะพวกเรามาจากโรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรองประธานอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 3วันนี้พวกเราจะนำเสนอวิธีการตำเมี่ยงสมุนไพรค่ะ ซึ่งสมาชิกมีดังนี้ 1. นางสาวยุรีอิ่มชมพู 2. นางสาวจุฑารัตน์ยอแสง และ 3 ดิฉันนางสาวฤทัยเยเจริญค่ะ ส่วนผสมของการตำเมี่ยงสมุนไพรมีได้แก่ ตะไคร้ พริกป่น น้ำตาลทราย งาคั่ว น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้านึ่งสุก และถั่วลิสงค่ะ วิธีการทำตำเมี่ยงสมุนไพรนะคะ เริ่มจาก นำ ตะไคร้1ถ้วยตวงใส่ตำให้ละเอียดค่ะโขลกให้ละเอียด
ทำเลยเหรอ
ไปเลย
เอาแรกกันเลย พอแล้วมั้ง ยิงกล้ามให้ค่ะ
ใส่พริกและใส่พริก2ช้อนโต๊ะ
แต่พี่ต้องจะปล่อยเลย
พริกป่น 2ช้อนโต๊ะ
อยู่กับยิบมากก่อนก็ได้ โอ้ยมันพิษ
จากนั้นตำให้ละเอียด
เขาให้เข้ากัน
และใส่น้ำตาลทราย1 เศษ1/2ช้อนโต๊ะ
เพราะว่า อันนี้แม่เลย
จากนั้นใส่ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ
สอง จากอะไรไม่รู้
เข้าโขลกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียก1 ช้อนโต๊ะ
มีการบอกด้วย ไม่เยอะแหละ ไม่เยอะแท้
จากนั้นใส่น้ำปลาร้านึ่งสุกค่ะ
ช่วย
1 ถ้วย
ที่ไม่ได้เลย
จากนั้นใส่ถั่วลิสง ใส่ถั่วลิสง3 ช้อนโต๊ะ โขลกพอให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นตักใส่จาน เอาจานมาอยู่
ที่ใส่ ใส่ตัวใหญ่ โอ้โหน่ารับประทานมากมาก
หน้าตาหน้าแบบ เจ็บท้องมากเลย
ประโยชน์ของตำเมี่ยงตำเมี่ยงสามารถให้อาหารได้ครบทั้ง5 หมู่ค่ะและผักซึ่งเป็นเครื่องเคียงของตำเมี่ยงยังมีประโยชน์และหาได้เองตามธรรมชาติค่ะ เมื่อตำเมี่ยงเสร็จแล้วเราจึงนำมาจัดให้สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ